ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป เดินศึกษาธรรมชาติกันนะแล้วไปดูกันว่าในแผนที่นี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า
นี่คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกา
มันมีหรือเปล่าทุกคน นี่เราเดินมาตรงนี้ปะ เดิน มาใหม่ เดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวเราไป ลุยเดินกันเลยดีกว่า ตอนนี้เรามาศึกษาธรรมชาตินะคะทุกคนโดยมีฝนเป็นอุปสรรคนะไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะรอดกันหรือเปล่า
อันนี้คือ
เราจะไปแล้วทุกคน
อ่างกาในฤดูฝนนะคะ ปกติเขาก็จะมาเดินในฤดูหนาวเนอะอ่างกา แต่ช่วงนี้ก็ชุ่มฉ่ำมาก อ้าวเป็นอะไร
แหล่งกักเก็บน้ำของผืนป่า
ใช่เป็นข้าวตอกฤาษีตรงนี้ก็จะเยอะนิดนึง
เราไปต่อไปทุกคน
เขียวชอุ่มมาก ข้าวตอกฤาษี
ไปต่อไป คือ กุหลาบพันปี
ใช่ค่ะ กุหลาบพันปี
หมุด
ใช่เราจะเห็นดอก
หมายสำคัญของนกกิน ปี
กินฟรี เราจะเห็นดอกในช่วงฤดูหนาวแต่ตอนนี้เรามาฤดูฝนเราก็จะไม่เจอ
ครับทุกคน หมุดอยู่ตรงนี้ป้ายหนึ่ง ระวังต้นไม้นะ โอ้ยต้นไม้มาอยู่ในร่มด้วย ถึงแม้ว่าฝนจะตกมันก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อเราเพราะว่าเรามาได้เย้ แต่ ค่ะ โอ้ใหญ่มากเลยต้นนี้ รากใหญ่มาก เงยมากไม่ได้นะเดี๋ยว
เลยมาไม่ได้ฝนเปียก
หน้าเปียก พูดถึงว่าสะพานที่เราเดินนี่แข็งแรงมากเลยนะทุกคน
ใช่ เขาทำใหม่อ่ะแข็งแรงดี
จุดที่5วิถี พืชอิงอาศัยเอกลักษณ์ของ ผืนป่า
ใช่ ข้างหลังใช่ไหมคะ
อย่า
สวยเนาะ
โอ้ทุกคนดูดิเปียกหมดเลย
มันเป็นอะไรอ่ะ เป็นพวกเฟิร์นพวกอะไรใช่ไหมคะ เกาะอยู่บนต้นไม
นี่ไงทุกค้นคือต้นนี้ไหม
อ๋อสวยมาก
สวย
ถ้ามาหน้าหนาวมันก็จะดูแห้งๆเนาะ แต่ช่วงนี้จะดูแบบชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ เคยมาเมื่อนาน มาแล้ว คือทางเดินไม่สะดวกแบบนี้ก็คือทางเดินแบบขึ้นเดินขึ้นเดินลงอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ตอนนี้ทางเดินสะดวกมากเนาะ คือเขาอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะทำเพื่อสำหรับ คนที่ใช้วีลแชร์ คนสูงอายุอย่างเงี้ยมาได้เลย ทางสะดวก ฝนก็ยังคงโปรยปราย <laughs> ไม่มีที่ท่าว่าจะหยุดเลย
นี่ปลูกต้นไม้ไปตรงไหนต่ออ่ะบอกเราหน่อย
ต้นไม้ก็ชุ่มชื่นมาก
โอ้เขาจะปลูกมาอย่างนี้เลยเหรอ
อืม นะเขาก็จะไม่ตัดไม้ใช่ไหม เพื่อให้เราศึก
นี่ต้นนี้ต้นใหญ่มาก
ษา
อ้าวต้นใหญ่แล้ว โอ้ไฟสวยมาก
อืมใบไม้แบบเขียว ชุ่มฉ่ำ
นี่มันกลิ่น
<laughs>
โอ้ย
อ่าจุดที่หกคือ
บ้านนี้อุ้ยนกชอบหนาว
นกชอบหนาวแล้วเราชอบไหม
มาชอบ นกชอบหนาวแล้วก็ชอบ
แต่เราไม่ค่อย
ตัวชี้วัดระบบนิเวศ
อ่างกา
อางกา นกเดินธง
ใช
อะไรน่กเดินธง
แต่ตอนนี้นกคงไม่ออกเพราะว่าฝนตก
นกเดินธง ออก ทุกคนเมื่อกี้เราเจอนกกินปลีหางยาวเขียวแต่ว่าเราถ่ายไม่ทันนะทุกคนเพราะว่ามันบินเร็วแต่ต่อ ตอนนี้มีแค่เราสองคนทุกคน อันนี้คืออาณาจักรสัตว์อุ้ยมี อึ่งลายอินทนนท์มีกบนิ้วป่าอินทนนท์มีหนูน้ำดอยอังกา มีป่าดอยอินทนนท์แล้วก็มีกระ ข้างเหรอ กระทั่งภู พิง
อืม
กระทั่งภูพิงอะทุกคนคืออะไร
ก็คือเป็นตัวอะไรอ่ะคล้ายๆ
เหมือนกิ้งก่าไหม
คล้ายๆ สลาแมนเดอร์คล้ายอะไรอย่างนั้นน่ะอยู่กับน้ำคล้ายๆกิ้งก่าเพราะที่เป็นสัตว์น้ำ
มันเดอร์
น่าจะอยู่ในบ่อนี้เนาะ
น่าจะใช่
ตอนนี้เราก็คงไม่เจอสัตว์ใดๆนอกจากสายฝน
<laughs>
อ่า อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางก่อนนั้นเนาะที่เขายังไม่ทำ สมัยก่อนก็จำได้ว่ามันจะเดินเดินขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย
ลำบากเนอะ
ใช่ใช่ก็คือคนที่ใช้วีลแชร์
แต่ว่าตอนนี้สบายแล้วทุกคน
คนที่ใช้วีลแชร์อาจจะมาไม่ได้ไงเพราะมันเป็นเหมือนบันได อันนี้ก็คือ
สบายแล้ว
คนใช้วีลแชร์ใช่สามารถ
ใช่
มาได้
นี่ก็คือป้ายต้นกำเนิดน้ำต้นกำเนิดชีวิตนะทุกคน
ค่ะ
เป็นอันที่แปด
อ่าอะไรเนี่ยด้วยความสูงกว่า 2,550 เมตร ลองอ่านดู
ลุยไม่มีอุปสรรคไหนคาดการเดินทางของเราได้
อ่า ตรงนี้เป็นแหล่งกำเนิด เป็นแหล่งต้นน้ำเนาะ ดูเราก็จะเห็นนี่ไง เนี่ยจากจุดน้ำเล็กๆอย่างเงี้ยนะลูกมันก็จะกลายเป็นแบบไหลไปเป็นแม่น้ำใหญ่ เพราะว่าผืนป่าช่วยอุ้มน้ำเห็นป่าลำธารเล็ก
เหมือนป่าดีเยี่ยมนะ
ๆใช่
ลุยไปต่อ ทุกคนนี่ก็คือแหล่งน้ำนะพอน้ำไหลมามันก็จะขยายขึ้นขยายขึ้น
ใช่จากแหล่งน้ำเล็กๆเนาะ
กลายเป็นใหญ่ๆเราจะได้มาเล่นน้ำ
ใช่
ไม่ใช่ นี่ก็คือศูนย์ ส่ง ต้นนิเวศนะทุกคนอ่านไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่บนผืนป่านี่ก็จะมี แมลงหางหีบด้วง คลามอินทนนท์ ลาทำลายแมลง แล้วก็ปลวก
อืมใช่
ก็ไส้เดือน
อ่า
ไส้เดือนปกติเขาจะ ทำ
อันนี้ไงก็จะมีปลวกใช่ไหม
การ นี่ทุกคน ป่าส้มป่า
ก็คืออะไร ก็คือพอต้นไม้หักโค่นใช่ไหมมันก็จะมี
อือฮะ
ต้นไม้ขึ้นมาใหม่นี่เป็นแบบนี้นะคะ
นี่จากแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นผืนป่าที่ธรรมชาติเลยทุกคน อ้าวเดินอยู่ดีๆทุกคนหายไปกันหมดแล้วเหลือเราสองแม่ลูก แต่ทุกคน
ไม่รู้แต่ว่าสวยดีเนาะ แบบสีเหลือง สี
นี่ไงตรงนี้ก็มี ต้น
อืม
ตกใจคิดว่าใครแตะ ตกใจคิดว่าใครแตะมัน
ถึงทางเข้า ใช่ไหมตรงนี้ถึงทางออกที่เราเข้ามาแล้ว
ออกแล้ว
จุดสุดท้ายจุดที่11เดินเลยป้ายแล้วค่ะ <laughs> มรดกธรรมชาติสู่จิตสำนึก
นี่ไง สะพานที่เราเดินมา
ร่วมดูแลรักษาป่าใช่ ตอนนี้สะพานเดินง่ายมากเลยค่ะ เนาะถ้าใครยังไม่เคยมาก็ลองมาเดินได้ถ้ามาเที่ยวเนาะ
นี่ไงทุกคนเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนรถแล้วนะ แต่ นี่เป็นผืนป่าที่หนึ่ง ไม่มี ขวางเราได้
โอ้ใช่ ลืมไปข้างล่างคือทางเดินง่ายเนาะบอกว่าวีลแชร์ใช่
ใช่
แบบเดินได้สะดวกแต่ลืมไปว่าทางลงมา <laughs> มันได้อย่างชัน
นี่ห้ามเดินออกนอกเส้นทางห้ามเดินในเส้นทางที่กำหนด ทุกคน ตอนนี้ อันนี้คลิปนี้สนับสนุนด้วยนี่เลยทุกคนเสื้อกันฝน เสื้อกันฝนนะทุกคน
ไปนิดเดียวถึงละค่ะ